สวัสดีค่ะ ฮัลโหล 大家好 早晨 นะ สวัสดีทุกคน สำบายดีพี่น้อง <coughs> มาจ้า กินอาหารเช้า วันนี้พบกับกบน้อยนะคะ กบน้อยออกมาค่ะพี่น้อง พี่น้องว่ากบน้อยผอมลงไหม ดูสิผอมลงไหม เสื้อตัวนี้บางก็ใส่มันจะคับนะคะ ตอนนี้เริ่มหลวมแล้วนะคะ ก็จะมีคงมีคอออกมาแล้วนะคะ <laughs> มากินอาหารเช้ากาแฟดำจ้ะพี่น้อง อาหารเช้าง่ายๆจ้ะ ไปซื้อมากินจ้ะพี่น้อง ซื้อมากินแล้วมันง่ายดีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอามาทำเองมันก็ซื้อมาแล้วมันก็เยอะนะ มันก็เยอะแล้วก็แพง ทีนี้เรากินไม่ได้ทุกวันแบบนั้น เรากินไม่ได้ทุกวันไง ใช่ไหมล่ะ อย่างพวกฮอทดอกอะไรพวกเนี้ย พวกขนมปังอะไรพวกเนี้ย เรากินไม่ได้ทุกวันหรอก ทีนี้เราไปซื้อ หาซื้อเอา มันก็ถูกกว่าใช่ไหมล่ะ ก็มีอะไร มีไข่ มีไข่ ไข่กับเนย เนย แล้วก็มีขนมผักกาด แล้วก็มีเส้นหมี่ เส้นหมี่กับผักดอง แล้วก็หมู <coughs> กินจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็บ่เว้าหลาย บ่เว้าหลายเด้อค่ะ วันนี้ <laughs> บ่เว้าหยังหลายดอกค่ะ <laughs> เป็นคนขี้บ่นเป็นบางทีจ้ะพี่น้อง <laughs> เข้ามาดูคลิปกบน้อยก็จะเป็นคลิปธรรมดาธรรมดามากินแบบธรรมดาให้ดูนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นคลิปที่ว่าตั้งใจกินให้ดูอะไรก็ไม่ใช่นะคะ ทีที่เราทำกับข้าวมั่งอะไรมั่งก็ทำแบบชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้จ้ะพี่น้อง ถ่ายชีวิตประจำวันให้ดูจ้า คลิปกินก็ไม่ใช่ว่าคลิปกินจริงๆ จังๆ อะไรหรอก กินแบบบ้านๆ จ้ะพี่น้อง <coughs> บางคนก็บอกว่า เธอทำคลิปกินน่ะ ใครจะมานั่งดูเธอกิน <laughs> ก็แล้วแต่เนาะ ใครชอบ อันนี้มาแบบทักทายนะจ๊ะ ช่วงเช้าก็จะมาแบบทักทายพี่น้องจ้ะ พูดถึงคลิปเก่าๆที่เคยทำที่ว่า ล้มเหลวไปแล้วนะ มีคนติดตามเยอะเหมือนกันจ้ะมีคนติดตามเยอะนะเยอะกว่านี้นะเยอะเยอะกว่าคลิปใหม่ที่ทำแต่ว่าคลิปเก่าเราจำรหัสไม่ได้ทีนี้เราก็ยกเลิกไปจ้าทีนี้มาทำใหม่แบบสไตล์แบบใหม่นะคะ คนที่ติดตามก็ส่วนมากก็จะเป็นญาติกับเพื่อนนะจ๊ะ ญาติกับเพื่อนก็มีคนใหม่บ้างอะไรบ้าง ก็ไม่เยอะนะจ๊ะ ถ้าเป็นคลิปกินก็จะกินแบบเยอะๆใช่ไหมล่ะผักอะไรก็เยอะๆเอาออกมา แต่ในกินพออิ่มใช่ไหมล่ะก็กินไม่ได้เยอะอยู่ดีใช่ไหมล่ะ อย่างผักเอาออกมาเป็น10อย่างละผักออกมาบานเบอะ กินก็กินแค่พออิ่มมันก็กินไม่ได้เยอะใช่ไหมล่ะเอามาโชว์พี่น้องดูเฉยๆใช่ไหมล่ะ อันนี้ทำแบบบ้านๆให้ดูจ้าคลิปเป็นคลิปแบบบ้านๆบ้านๆตามภาษาแม่บ้านฮ่องกงจ้าว่ากินอยู่ยังไงก็พอจะรู้ เพราะว่าถ่ายให้ดูเกือบทุกวัน ถ่ายให้ดูเกือบทุกวันพี่น้อง ตอนนี้ทำอะไรตื่นมาก็ทำงานบ้านจ้าล้างจานล้างอะไรทำในครัว ก็ซักผ้าก่อนนะตื่นมาก็ซักผ้าก่อนเลยนะคะเพราะผ้าเยอะจ้า แล้วก็เดี๋ยวจะไปถูพื้นนะรอให้คุณหญิง รอให้ คุณหญิงเจ้าหญิงตื่นก่อนจ้า <laughs> ก็ทำทุกอย่างทำหมดเลยไม่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าเขานอนอยู่ลูกสาวนอนอยู่จ้ะ ก็ต้องทยอยทำทีละหน่อยละหน่อย ไปกินร้านเดิมนั่นแหละจ้ะร้านประจำ ร้านเดิมก็ร้านนี้มันก็จะถูกหน่อยนะก็เลยเลือกกินเพราะว่าเรากินไม่ได้เยอะไง อาหารมันก็นิดๆหน่อยๆนะอาหารไม่ใช่ว่าเยอะแยะอะไร ถ้าพี่น้องคนไทยกินก็คงจะไม่อิ่มหรอก <laughs> อาหารรสชาติแบบไหนรสชาติแบบ โรงพยาบาลจ้ะ รสชาติอาหารที่กินที่คนฮ่องกงเขากินก็จะกินเหมือนรสชาติแบบโรงพยาบาลอย่างนั้นอ่ะ คนฮ่องกงก็ไม่กินรสจัดจ้ะพี่น้อง รสจัดๆเนี่ยเขารับไม่ค่อยได้นะ ถ้าญาติมากินข้าวบ้านเนี่ยก็จะถาม <laughs> ถามว่าเธอทำอะไร ก็จะดูกับข้าวก่อนว่าเขากินได้ไหม กับข้าวทั่วไปเราก็ทำเป็นนะจ๊ะ อาหารจีนทุกอย่างเราก็ทำเป็นอยู่แล้วนะคะ ต้มตุ๋นอะไรก็ทำเป็นหมดละค่ะ เพราะว่ามาอยู่นานแล้ว ต้มซุปยาจีนอะไรก็เป็นจ้ะ จะถึงปีใหม่ละ จะถึงตรุษจีน ตรุษจีนเดี๋ยวก็ต้องต้มซุปหูฉลามอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ต้มซุปหูฉลามหม้อหนึ่งก็เป็นหมื่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ญาติจะมากินข้าวบ้าน แต่พอซุปหูฉลามก็เป็นหมื่นแล้ว ก็รวมญาติกันไง รวมญาติกันก็มากิน ก็ทำซุปหูฉลามกินก็หม้อใหญ่ๆนะ พูดถึงในการที่แจกอั่งเปาเนี่ย คนไทยยังบางคนก็แจกอั่งเปาแต่ยังไม่รู้จักนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ก็แจกอั่งเปาได้ค่ะ สำหรับเด็ก สำหรับคนที่ว่าแต่งงานแล้วเขาจะแจกอั่งเปาค่ะ สำหรับคนที่จะว่าวัยรุ่นหรือหนุ่มหรือสาวก็แล้วแต่ถ้าแต่งงานแล้วต้องแจกอั่งเปาจ้า แจกให้กับญาติพี่น้องจ้ะพี่น้องญาติพี่น้อง ไม่ได้แจกให้ใครจ้าบางทีเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยเขามาอวยพรถึงจะแจกถ้าเกิดเขาไม่กล่าวคำอวยพรก็ไม่ต้องแจกจ้ะพี่น้อง พูดถึงคนอายุเยอะแล้วที่ยังไม่แต่งงานก็ได้อั่งเปานะคะก็ได้ค่ะ จะได้ซองแดงนะคะ อย่างสามีนะทำงานบริษัทนะคะ ก็ทำงานที่ airport นะคะเขามีลูกน้องเยอะนะคะ ลูกน้องที่ว่า อันนี้อีกส่วนหนึ่งกันในการทำงานเขาก็จะอีกอย่างหนึ่งนะคะในการว่าเป็นหัวหน้าเขาหรือเป็นผู้จัดการอะไรก็มีหน้าที่แจกให้ลูกน้องจะอันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าแต่งงานไม่แต่งงานเธอเป็นลูกน้องฉันฉันมีหน้าที่แจกซองแดงให้เธอเธอก็เอาใช่ไหมล่ะ แต่ที่จริงน่ะ เขาต้องมีคำอวยพรก่อนนะอวยพรปีใหม่ ก่อนก็ถึงจะแจกให้นะถ้าเกิดไม่อวยพรปีใหม่คำที่ว่าดีๆหน่อยเขาก็ไม่ให้หรอกนะ อยู่ดีๆจะมายื่นซองแดงให้ก็ไม่ใช่นะ ตามปกติเราก็ต้องมีมารยาทจากพี่น้องเมื่อถึงปีใหม่อะนะ ทำงานเป็นลูกน้องเขาอะ ไปเห็นหัวหน้ามาก็ กล่าวคำอวยพรปีใหม่กุจีนอะไรอย่างเงี้ย กินแค่สองคำก็หมดแล้วจ้ะพี่น้องว่ามันนิดเดียวมันไม่เยอะอะไร อันนี้100 กว่าบาทนะชุดนี้นะ ชุดที่กินก็จะ100 กว่าบาท วันนี้ก็จะไม่กินข้าวโอ๊ตนะคะวันนี้ กินข้าวโอ๊ตไปหลายวันแล้วมันก็เริ่มเบื่อแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> พูดถึงถ้าใครอยากจะแต่งงานมาอยู่ฮ่องกงนะคะต้องคิดให้ดีนะคะ การเป็นแม่บ้านฮ่องกงเนี่ยก็ต้อง คือถ้าไม่ได้ทำงานก็ต้องทำงานบ้านทำทุกอย่าง ปฏิบัติลูกผัวให้ดีนะคะ ถ้าเกิดไม่กลัวแบบว่าเหงาเนี่ยเหงาใช่ไหมเพราะเราไม่ทำงาน ก็ต้องทำใจจ้ะพี่น้อง เกิดว่าเราอยู่ผัวเราไม่ร่ำไม่รวยอะไรอย่างเงี้ยผัวเราไม่ได้รวยไม่ได้ให้เงินเรา อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมให้เฉพาะค่ากับข้าวซื้อกับข้าวบางทีบางคนก็ไม่ได้ค่ากับข้าว ให้เฉพาะเป็นอาทิตย์อาทิตย์อย่างเงี้ย พี่น้องต้องตัดสินใจให้ดีนะมาอยู่ฮ่องกงอ่ะใช่ไหมล่ะจะอยู่ได้ไหมล่ะที่มันแคบๆจ้ะพี่น้อง การเป็นอยู่มันสบายจะพี่น้องรถลาอะไรทุกอย่างก็สะดวกสบาย เราอยู่แต่ว่าเราอยู่เนี่ยที่มันเล็กๆจ้ะพี่น้องมันจะอึดอัดจ้ะ มันจะอึดอัดและรวมแล้วด้วยว่าสามีนะ ไม่ใช่ว่าคนมีเงินแบบฐานะธรรมดาจะอยู่ได้ไหมจะทนได้ไหมหลายสิบปีอะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกันอะพี่น้องจะอยู่ได้ไหมถ้าเกิดบางคนนะคิดว่าจะมาหาเงิน จะหาผู้ชายรวยๆจับผู้ชายรวยๆอย่างนั้นมาอยู่เฉพาะเอาเงินจะเอาเงินอย่างนั้น อย่ามาเลยค่ะจะไปหาเอาฝรั่งที่รวยๆนะคะ <laughs> ไม่แนะนำให้มาฮ่องกงค่ะ มาฮ่องกงก็คือการเป็นอยู่ธรรมดาจ้ะ เหมือนที่เราอยู่เมืองไทยเราแต่งงานอยู่เมืองไทยเนี่ย เราก็อยู่ธรรมดาแบบนั้น แบบธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าจะมาอยู่แล้วจะมาแต่งงานแล้วจะเอากอบโกย พูดถึงง่ายๆนะ พูดถึงกอบโกยอะ ถ้ามาแต่งงานไปหาสามีรวยๆกอบโกยอย่างนั้น ก็อย่ามานะคะ เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยเขาไม่ใช่แบบนั้นนะฮ่องกงเขาแบบยังไงอะ คือไม่ใช่เขาไม่ชอบแบบนั้นอะ เขาชอบให้แบบว่าเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นแม่บ้านธรรมดา ถ้าใครจะไปเอารวยๆเลยเขามีเงินให้ทุกเดือนทุกเดือนนั้นก็ไม่ก็อีกอย่างหนึ่งนะ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะไม่อย่างนั้นไง คนฮ่องกงก็ไม่ใช่ว่าจะรวยทุกคนนะพี่น้องนะ <laughs> ถ้าว่าฐานะอย่างนี้แล้วไปอยู่เมืองไทยเอารวยแน่นอน แต่ว่ามาอยู่ฮ่องกงเนี่ยฐานะไม่รวยจ้ะพูดจริงๆสมมติว่ามีเงิน50 ล้านเนี่ย50 ล้านบาทนะสำหรับฮ่องกงนะ เป็นคนที่ไม่รวยนะคะ เป็นคนที่ไม่รวยนะ บอกไว้ก่อนนะ <laughs> เปรียบเทียบง่ายๆจ้ะพี่น้อง เพราะค่าครองชีพมันแพงและค่าอยู่ค่าอะไรมันแพงจ้ะพี่น้อง ค่าอยู่ค่ากินทุกอย่างต้องจ่ายจ้ะพี่น้อง เงินแค่นี้จะไปพอกินถึงตอนแก่ไหมนะต้องคิดดูก่อนนะถ้าเกิดสองคนผัวเมียก็พอเหลือให้ลูกให้เต้ามั่งหรอกใช่ไหมละ50 ล้าน ถ้าเกิดว่าบ้านเองอะนะบ้านเองก็จ่ายอะไรล่ะ บ้านก็ซื้อแล้วก็จ่ายอะไรจ่ายค่ายาม จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแค่นี้แหละจ้าอยู่ได้ไหมล่ะสองคนผัวเมียถ้าเกิดว่า50 ล้านก็อยู่ได้จ้ะอยู่จนแก่อยู่จนตายนะอยู่ได้จ้ะก็พอจะเหลือให้ลูกให้หลานบ้างแหละใช่ไหมล่ะจะคิดว่ามาอยู่แล้วจะมากอบโกยเอาละเอาเป็นหลายสิบล้านเอาเป็นร้อยล้าน กลับไปเมืองไทยอย่างนี้ โอ้อย่าไปหวังจ้ะพี่น้อง <laughs> กบน้อยนะอยู่มาจะ30 ปีแล้วกบน้อยยังไม่มีอะไรที่เมืองไทยเลยนะคะเอาพูดตามตรงเลยนะคะ กบน้อยยังไม่มีอะไรที่เมืองไทยนะคะ คือกบน้อยเนี่ยมาอยู่ฮ่องกงแล้วก็คือมาอยู่กับสามีแล้วก็จะชีวิตก็อยู่กับเขาแล้วนะชีวิตก็อยู่กับเขาแล้วทีนี้การไปอยู่ก็อยู่กับเขาแล้ว ฝากชีวิตไว้กับสามีจ้ะทีนี้ก็ไม่หวนกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วคืออยู่ตายที่นี่แหละว่างั้นเถอะ ที่เมืองไทยไม่มีบ้าน ไม่มีที่ไม่มีรถไม่มีอะไรทุกอย่างเลยนะ ที่เมืองไทยพูดถึงถ้ากลับไปก็มีแต่ตัวนะคะ ไม่มีอะไรนะ บอกตามตรงนะ <coughs> ถ้าเราเลือกมาอยู่ที่นี่เรามีสามีเรามีลูกหรือเรามีบ้านเราก็อยู่ได้ใช่ไหมล่ะพี่น้อง กบน้อยเป็นคนที่ไม่โลภ เพราะว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกจ้าเงินใช่ไหมล่ะ เราพอมีกินมีเสื้อผ้าใส่มีอาหารกินมีที่อยู่ที่พักอาศัย มีเงินใช้คือไม่เยอะไม่เยอะไม่มากมายอะไรพอได้ใช้จ้ะพี่น้อง เป็นคนแบบนี้จะเป็นคนง่ายๆจ้ะพี่น้องกบน้อยอะนะเป็นคนที่คิดอะไรง่ายๆ เป็นคนที่ไม่โลภ โลภมาโลภอยู่แล้วแหละแต่โลภโลภแบบไหนโลภอยากจะถูกลอตเตอรี่จ้ะ <laughs> ถ้าเป็นในส่วนที่ว่าเราถูกลอตเตอรี่เนี่ยเงินก็จะเป็นของเราเองเราก็จะดีใจนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นคนที่คิดแบบนี้ ถ้าเงินไม่ใช่ของเราเราก็ใช้ไป แต่ว่าเราก็ยังใจก็ไม่มันไม่สบายใจเท่าไหร่เพราะว่าเงินเราไม่ได้หาเองจ้ะพี่น้อง มันเป็นอย่างนี้นะสำหรับกบน้อยจะเป็นความรู้สึกแบบนี้จ้ะพี่น้อง ทุกวันก็เป็นแม่บ้าน แม่บ้านธรรมดาทั่วไป ทำงานบ้านซื้อกับข้าว ให้ลูกให้ผัวกิน ทำทุกอย่างทำงานบ้านทุกอย่างอะไรเงี้ยปฏิบัติให้เขากิน แค่นี้ละจ้ะชีวิต อยู่ได้ไม่นานก็ไปแล้วจ้ะพี่น้องอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอก <laughs> เงินเยอะแยะก็ใช้ไม่หมดนะพี่น้อง อย่างว่า เงินเยอะก็ใช้ไม่หมด <laughs> ไม่มีก็อยู่ไม่ได้จะใช่ไหมล่ะ ไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันต้องมีมั่งแหละใช่ไหม มีพอได้ใช้จ้ะพี่น้องไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอก วันนี้ก็มาพูดให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะไปแล้วค่ะพี่น้อง เอาไว้ตอนบ่ายไม่รู้จะเจอใครนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยจะพูดภาษากวางตุ้งแล้วก็จะพูดภาษาไทยเพื่อให้พี่น้องชาวไทย พี่น้องคนไทยที่เข้ามาดูกบน้อยก็จะได้รับรู้นะคะ เพราะคนฮ่องกงไม่ต้องรู้หรอกค่ะ <laughs> ก็ช่วงบ่ายก็ไม่รู้พี่น้องจะได้พบเจอใครนะคะ เพราะว่ากบน้อยก็ออกมาแล้ว ยังไม่รู้ว่าใครจะออกนะคะ จะเป็นแซนดี้หรือเจนนิเฟอร์หรือคุณนายลิลลี่ก็ยังไม่รู้นะคะ ยังหาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้จ้า <laughs> ก็อ่านเจ้าเล่มจีปิงก็ชดเฉิง啊，大家唔知 Sandy 啊、Lily 姐啊、Jennifer，我都唔知啊，要揾衫着啊，唔知點樣啦，或者出唔出嚟都未知㗎，未定㗎。好啦，今日啊係咁多啦，再見啦，大家拜啦，拜拜㗎。